สวัสดีค่ะ เข้ายุคนะคะ ยุคโควิด สิบเก้า ที่เรากลับมาเสริมสร้างภูมิต้านทานภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราให้แข็งแรงและทำงานได้ดีโดยธรรมชาติ จะวัคซีนตัวไหนก็ตามสุดท้ายก็มาชะลอการทำงาน การขยายหรือการแตกตัวของเชื้อโรคที่เข้ามาในร่างกายเชื้อโควิดนี่แหละ แล้วให้ร่างกายแข็งแรงสร้างภูมิต้านทานบูสต์ขึ้นมาที่จะขจัดเชื้อโรคนี้ทิ้ง สุดท้ายที่สุดหัวใจสำคัญที่สุดคือร่างกายที่แข็งแรง ฟังข่าวมาก เสพข่าวมากก็เครียด ไม่ฟังก็ไม่รู้ ครูยังเครียดเลย ไม่มีนักเรียนมา มีแต่ออนไลน์บ้างนิดหน่อยนะคะ ก็ณตอนนี้เป็นอะไร slow motion สำหรับผู้ฝึกใหม่ ผู้เริ่มต้นสำหรับการฝึกโยคะ ง่ายๆเลย เป็นการเคลื่อนไหวให้เลือดลมในร่างกายของเราหมุนเวียนดี flow มันเป็นพื้นฐานหัวใจที่ทำให้ร่างกายของเรามีแรงมีกำลังที่จะต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายได้ ทำตั้งแต่วันนี้รอให้คุณเป็นโรคแล้วคุณค่อยคิดมาทำ ทำเลย ช้าๆ ยืดเขย่งนะคะ เน้นว่าให้ขาชิดส้นเท้าชิดขมิบทวารแล้วดึงขึ้นยืดในความรู้สึกเหมือนตัวเราสูง ลดส้นเท้าค่ะ แล้วหย่อนศอกแล้วดึงเอ็นไปข้างหลังแล้วเงยหน้า สาม สอง หนึ่งค่ะ ไปช้าๆนะคะ ค่อยๆก้มหมุนจากข้อต่อสะโพกเขม่าท้อง กระชับต้นขากระชับเข่าถ้าไม่ได้เราแค่จับ ถ้าได้เราเหนียวแล้วเราดึงแล้วเราทิ้งศีรษะ ของครูพบพับได้เยอะ ครูก็พับได้เยอะ ผู้ฝึกใหม่คุณไม่ได้ คุณตาม option ตัวเองทีเล็กน้อยพอ โยคะเราไม่ฝืนร่างกายจนเกินไปนะคะ แล้วมือวางพื้น คนที่มือวางพื้นไม่ได้ คุณต้องงอเข่าทำมือวางพื้น แล้วดึงขาขวา step ถอยไปข้างหลัง แล้วหายใจเข้าม้วนหัวไหล่ หายใจออกยกแขนยืดเอ็นหลัง มองขึ้นเชิดค่ะ สาม สอง หนึ่งค่ะ และคลาย ลดมือลงวางนะคะ ดึงขาซ้ายไปข้างหลัง ช้าๆ ลมหายใจเข้าลึกๆ นิ้วเท้าจิก หายใจออกแล้วเรายกสะโพกกดส้นเท้าค่ะ กดส้นเท้าลงถึงพื้น ถ้าลงไม่ถึงจริงๆไม่เป็นไร ถ้าขาเข่าเราตึง ครูอยากให้เราขากว้าง เท้ากว้างประมาณสะโพกตัวเอง เขย่งยกส้นเท้าค่ะ คุณต้องขมิบทวาร เฟิร์มกระชับสะโพกแล้วต้นขาแน่นๆ แล้วทิ้งสะโพกลง แล้วยืดแล้วเงยหน้าแล้วมองขึ้น สาม สอง หนึ่งค่ะ แล้วลดลงคว่ำมือวางข้างอกกดพื้นแน่นๆ เดินเข่า ลดลง ขาชิดหลังเท้าแนบพื้นศอกหนีบแนบตัวแล้วอัพ cobra pose ยืดขึ้นศอกหนีบหนีบขาหนีบสะโพกสาม สอง หนึ่ง แล้วลดลง หายใจเข้า หายใจออกตั้งเข่า และกราบ แขนตึงสะโพกวางคอบ่าไหล่และหลังผ่อนคลายรู้ความสบายนะคะ หายใจนะคะรู้ตัวสาม สอง หนึ่งค่ะโกงหลังตั้งเข่าอัพหายใจเข้า หายใจออกเรายกสะโพกดาวดอก สาม สองหนึ่งขาขวาก้าวไปข้างหน้าเข่าซ้ายลง นะคะ อย่าลืมนะคะเข่าค่อนข้างตั้งฉากนะคะม้วนไหล่ แล้วหายใจออกยกแขนแล้วยืดเอ็นไปข้างหลังเงยหน้าสาม สอง หนึ่งค่ะและลดลงมือลงวางดึงขาซ้าย มาข้างหน้าคู่ขาขวา นะคะเราก้มแนบไม่ได้เหมือนครูคุณอาจจะค้ำให้หลังยืดยืดให้หน้าท้องให้หลัง ให้ขาเข่าเราทำงานนะคะสำคัญนะคะการทำกล้ามให้กล้ามเนื้อเราแข็งแรงมีความสำคัญด้วย โยคะยืดขึ้นค่ะ ฝึกโยคะไม่ใช่แค่ใช้ความยืดหยุ่นนะคะต้องมีความแข็งแรงด้วยใช้ร่างกายให้เป็น สองค่ะ หนึ่งค่ะและลดลง ลองซ้อมอีกรอบหนึ่งช้าๆหายใจเข้ายืดเขย่งค่ะ ส้นให้ชิดขมิบทวารหนีบขาเข้ามาส่งผลต่อขาเข่าและกระดูกสันหลังเราค่ะผลดี หายใจออกแล้วเอนไปข้างหลังเงยหน้าเอนแต่พอดีค่ะยืดให้เราตื่นตัวกระตุ้นเลือดลมหมุนเวียนดีต่อใจ แล้วหายใจออกพับก้มลงเป็นอุตนาสนะค่ะ มือลงวางดึงขาขวาไปข้างหลัง และหายใจเข้าม้วนไหล่ หายใจออกค่ะยกแขนแล้วยืดเอนไปข้างหลังสาม สอง หนึ่งค่ะลดลง และดึงขาซ้าย ไปข้างหลังพร้อมหายใจเข้านะคะ หายใจออกค่ะเรายกสะโพกให้สะโพกสะโพกแหลมแหลมชี้สู่เพดานแขนตึงหลังตรงกระชับขาเข่า เขย่งค่ะ ลดสะโพกลงโล้ไหล่มาข้างหน้า ทิ้งสะโพก firm สะโพกต้นขาเป็น upward face dog แล้วเราค่อยๆราบตัวเองลง มือวางด้านข้างกดแล้วเดินเข่า ลดลง ขาชิดหลังเท้าแนบพื้นศอกหนีบแนบตัว cobra pose หัวหนาวแตะนะคะ ศอกหนีบหนีบเราต้องเขมวท้องกระชับ กระชับสะโพกเขมวท้องดึงหน้าอกขึ้น คว่ำแต่ถ้าร่างกายมีปัญหา คุณยกแบบนี้ไม่ได้คุณไม่ไหวหลังคุณเจ็บคุณอาจจะแค่เอามือวางแล้วศอกค้ำแค่นี้ก็ถือว่าผ่าน ใช้ได้ เป็นอะไรที่ใช้แทนกันได้แล้ว นะคะ แล้วคว่ำลงตั้งเข่าค่ะ ถอยกราบ กุ่งหลังตั้งเข่าหายใจเข้า หายใจออกเรายกสะโพกดาวด็อก หายใจลึกยาวดาวด็อกเหมือนแทนศีรษะอาสนะนะคะเป็นอะไรที่ครบวงจรนะ ขาขวาก้าวท่าสุริยนมัสการ อย่าลืมไม่ว่าเราจะขาซ้ายหรือขาขวาอยู่ข้างหน้าเข่าเราควรต้องตั้งฉากแล้วหายใจเข้าเราม้วน เรายกแขน หย่อนศอกเราจะหย่อนศอกเราจะดันสะโพกไปข้างหน้าพร้อมกับเอนตัวไปข้างหลังช้าๆเงยหน้ามองขึ้นสาม สอง หนึ่งและลดมือลงคลาย ยืดขาซ้ายมาข้างหน้าคู่ขาขวา สูตรดั้งเดิม original ที่เคยเรียนเนี่ยเขาให้นั่งยองลงไปแล้วก็ยกมือ แต่พอสอนมานานๆคุณสังเกตคนที่ทำแบบนี้บ่อยๆอ่ะเอฟเฟกต์มันลงเข่าเยอะเกินไป ใช้ยกเอาแล้วแค่นี้พอแล้วก้ม แล้วก็ยืนขึ้นมายืด และเอน อ่ะคลายนะคะพื้นฐานง่ายๆ slow motion ช้าๆที่เราจะทำเพื่อสุขภาพที่ดีสำหรับเราสำหรับผู้เริ่มต้นจริงๆเริ่มต้นที่จะเสริมสร้างให้ร่างกายแข็งแรงด้วยโยคะพื้นฐานง่ายๆค่ะสวัสดีนะคะพบกับครูหน่อยนะคะอย่าลืม กดติดตาม